สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์นะครับเป็น Mini Projector นะครับหรือว่า LED Projector นั่นเองนะครับ เขาบอกว่า portable LED projector with higher resolution brightness นะครับ mini and ultra thin นะครับก็คือเป็นโฉมใหม่นะครับบางๆมาตัวนี้น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ UB นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าเขามีเขียนอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กล่องข้างในนั้นจะเป็นยังไงเอาแกะกล่องเลยนะครับ ของเพิ่ง มาเลยนะครับคุณผู้ชมครับแกะออกมาปุ๊บ เดี๋ยวผมเอาเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในนี้ก่อนนะครับว่ามี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกล่องผมจะเอาไว้ ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าที่ได้มานี้ได้อะไรมาบ้างนะครับในกล่องนะครับเราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับก็จะเป็น สาย AV นะครับสาย AV ที่เสียบ กับ คอมพิว สาย AV ที่เสียบกับเครื่องเล่น DVD นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่สาย AV นะครับสาย AV ที่เสียบกับ DVD อ่ะเดี๋ยว เอาไว้ตรงนี้ก่อนมีรีโมทด้วยนะครับมีรีโมทมาด้วยมาดูกันก่อนนะครับมาดูโฉมใหม่กันนะครับคุณผู้ชมมาดูโฉมใหม่ของ Mini Projector ตัวนี้นะครับ เป็นตระกูลเดียวกับ UB10 นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ ใหม่ล่าสุดนะครับของ UB10 นะครับเดี๋ยวมาดูกัน โฉมหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายเลยแล้วกันนะครับเสียบสาย เพื่อทำการรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นโปรเจคเตอร์นี้ไม่ควรพลาดนะครับราคาย่อมเยาครับตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,600 บาทพร้อมส่งนะครับก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีช่องต่อ สัญญาณเสียงนะครับหรือว่าออกหูฟังสัญญาณเสียงเสียบการ์ดได้ด้วยแล้วก็เสียบ USB ได้ด้วยนะครับแล้วก็ เสียบ USB ได้2ช่องนะครับ อันนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น HDMI แล้วก็ VGA ต่อคอมพิวเตอร์นะครับในส่วนของวันนี้ผมจะต่อกับเครื่องเล่น ผมจะต่อกับเครื่องเล่นDVD นะครับยี่ห้อเอาขึ้นข้างบนเลยดีกว่า เครื่องเล่น DVD ยี่ห้อ Pioneer นี่แหละครับ หลังจากเสียบปลั๊กตรงนี้แล้วนะครับผมจะต่อสายสัญญาณเสียงนะครับสัญญาณเสียงอันนี้ผมมีลำโพง เขาเรียกอะไรครับลำโพงบลูทูธ เล็กๆนะครับแต่ว่าผมจะใช้สาย line in เสียบสายเข้าไปนะครับสีขาวเข้าสีขาวสีแดงเข้าสีแดงนะครับ ทีนี้ในส่วนของสัญญาณภาพนะครับคุณผู้ชมมีนี่สาย AV นะครับ สาย AV ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับสาย AV นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบ AV สีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับต้องขออภัยต้องเสียบเข้าตรงนี้สิครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ AV ก็คือเข้าตรงนี้นะครับให้สัญญาณทั้งภาพ และเสียงนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เข้าโน่นเลยทีนี้ผมจะมาเสียบสาย AV นะครับ AV สีเหลืองๆหนึ่งสายก็พอนะครับเข้าตรง นี้นะครับตรง AV ตรงนี้นะครับเสียบตรงนี้แล้วก็สีเหลืองๆเส้นเดียวก็มาต่อตรงนี้นะครับ สัญญาณเสียงนะครับเพราะว่าเราจะเอาเสียงออกนี้ไปออกลำโพงเลยเราจะไม่ใช้ลำโพงในตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เสียบรูเดียวสายเดียวนี่แหละครับ สายเดียวรูเดียวเพราะว่าระบบเสียงผมเอาออกที่แอมเลยนะครับที่แอมเล็กเลยหลังจากที่เสียบสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งผมจะเปิด เครื่องเล่น DVD ขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บเปิดแล้วนะครับ DVD นี่ครับ ทีนี้ผมจะเสียบสายโปรเจคเตอร์นะครับ เมื่อเสียบสายโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะมีไฟแดงๆติดตรงนี้นะครับเราก็กดปุ่ม power on ได้เลยนะครับตรงนี้ปุ๊บ สำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเล่นโปรเจคเตอร์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูที่หน้าจออันนี้มันยังเบลอๆอยู่นะครับเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ปรับนะครับเดี๋ยวผมจะปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะปรับความคมชัดเดี๋ยวการปรับความคมชัดเราต้องกดเข้าที่เมนูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ เมนูนะครับเพราะฉะนั้นเมนูก็ต้องเป็นปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ อ๋อเดี๋ยวนะครับยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเมนู ตัว S นี่คืออะไรครับเดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับใช่ตรงนี้ก็คือปุ่มหาเดี๋ยวผมจะหาคำว่า AV นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ AV ครับ AV แล้วก็โอเคไปแล้วก็ตกลงไปนี่ครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นเป็นโลโก้ของยี่ห้อPioneer ก็คือเครื่องเล่น DVD ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันชัดนะครับตอนนี้มันเบลออยู่นะครับ ตอนนี้มันเบลออยู่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ AV นะครับเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะปรับให้ตรงนี้ที่จริงมันจะต้อง มีที่ตรงขาตั้งนะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะครับเพราะว่ามันจะต้องหมุนปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับให้มันสูงขึ้นมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมหมุน เดี๋ยวจะหมุนให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้คือการปรับ ให้มันสูงขึ้นนะครับด้านหน้าให้มันสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับ หน้าให้มันสูงขึ้นไป นี่ครับเริ่มสูงขึ้นนี่ครับ มันก็จะได้สูงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปรับนะครับทีนี้ จะปรับตัวโฟกัสนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับตัวนี้อะไรตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันคมชัดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันคมชัดขึ้นนะครับ นี่ครับเริ่มชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันคมชัดขึ้นนะครับ นะครับ ได้พอประมาณแล้วนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็มากดปุ่มซอสนะครับคุณผู้ชมครับซอสก็คือ แหล่งที่มานะครับ AV นะครับแหล่งที่มาของเราก็คือ AV นั่นเองนะครับมาดูกัน เดี๋ยวนะครับนี่ครับ AV นะครับ AV ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็กดโอเคไปนะครับมาแล้วนะครับผมจะลองเล่นแผ่นนะครับทีนี้ ผมจะลองเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ลองเล่นแผ่นหนังนะครับนี่เครื่องเล่น Pioneer มันโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ จะมาลองทดสอบการเล่นแผ่นนะครับใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนี้นะครับมาดูกันว่า มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมมาแล้วครับ นี่นะครับมาแล้วครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ ตัวนี้ความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับก็ 2,000 ลูเมนนะครับเป็น Mini Projector เป็นโฉมใหม่ของ UB10 นะครับที่ออกมาใหม่ครับคุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมไปดูนะครับที่ ด้านหน้านะครับคุณผู้ชมว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาดูแสงทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูแสงด้านหน้ากันครับ มาดูแสงกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโฉมใหม่ของเจ้า UB10 นะครับคุณผู้ชมครับดูแสงนะครับเป็น LED นะครับ LED Projector นะครับหรือว่า Mini Projector ตัวนี้ใช้ได้ 20,000 ชั่วโมงนะครับใช้กับเครื่องเล่น DVD Pioneer นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นก็เราก็เอาง่ายๆแบบนี้แหละครับไม่ต้องมีเครื่องอ่านไฟล์หนังก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับก็ต่อสายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูภาพกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แจ่มทีเดียวนี่ขนาดผมเปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดไฟ1หลอดด้วยนะครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าไม่เลวครับ เนียนกริบเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Mini Projector นะครับคุณผู้ชมครับ Mini Projector นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่นะครับของ UB10 นะครับที่ออกมาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับก็พัฒนามาจากตัวนั้นแหละครับเป็น ตระกูลเดียวกันแนวเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่เลวนะครับกับ 20,000 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับก็ ใช้ไปยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับ 20,000 ชั่วโมงดูแสงนะครับ ดูแสงครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับตัวนี้ นี่ครับ ดูกันครับดูภาพนะครับภาพนี้เปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะกด play นะครับเพื่อเล่นหนังนะครับคุณผู้ชมครับผมฉายใส่กำแพงเลยครับนี่ครับ กำแพงก็มีรอยขีดข่วนมีอะไรดำๆแหละครับคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำปรับดีๆนะครับ นี่ครับ สวยนะครับดูภาพก็สวยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับ ผมปิดไฟแล้วครับคุณผู้ชมกิฟเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเหมือนโรงภาพยนตร์เลยครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ใสกิฟเลยครับคุณผู้ชม นี่คือ Mini Projector นะครับคุณผู้ชมครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับราคา 2,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับดูภาพ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับดูแสงครับ
มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อเอลล่า
2,000 ลูเมนนะครับตามที่เขาระบุมาตามสเปคนะครับตัวนี้
เธอไม่ได้มองโลกอย่างที่มันเคยเป็น แต่อย่างที่มันอาจจะเป็นได้
ถือว่าแจ่มนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ
โดยอาศัยเวทมนต์วิเศษ
ดูภาพนะครับนี่เราปิดไฟดูในห้องนี้
สัตว์มากมาย
ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชมครับใสกิฟเลยแหละครับคุณผู้ชม ดูครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับแม่และพ่อแล้ว เธอคือเจ้าหญิง
คุณผู้ชม
จริงที่เธอไม่มียศศักดิ์เวทมนต์
โอ้โหสุดยอดนะครับตัวนี้
หรือปราสาท
นี่ครับ
แต่เธอเป็นผู้ปกครองในอาณาจักรเล็กๆของเธอเอง
นี่คือมินิโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งแวดล้อมไปด้วยบ้านและทุ่งหญ้า
แสงนะครับ
และขอบชายป่าร่มรื่นที่ซึ่งครอบครัวยังคงมาหลายชั่วอายุคน
ประมาณ 2,000 นะครับถือหรือไม่ถึงก็อาจจะเล็กๆอาจจะเป็น 1,800 หรือ 2,000 นะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มิสกูส
แสง
และครอบครัวของสัตว์ทั้งหลาย
สว่างนะครับคุณผู้ชมครับดูครับก็สวยนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีจ้า นี่พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่หรอ
ก็ถือว่าไม่เลวครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ
เราไม่อยากให้เด็กต้องอยู่
สวยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Mini Projector ตัวนี้นะครับ
ว่าไม่ใช่อยู่ในสวน ใช่หรือเปล่าล่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็ขายราคา 2,600 บาทพร้อมส่งนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ
และพูดกับเราเพราะเรามีหรือที่
เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ